เธอซ้ำๆแต่เธอซ้ำๆจะทำยังไง
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบละครของช่อง3ครับก็ รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้คือร้องจบไปแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ <laughs> ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องแล้วก็เรื่องอารมณ์เพลงก็ต้องตีความเนื้อเพลงว่าเนื้อเพลงมันสื่อถึงการแอบรักก็คือทั้งชีวิตเนี่ยรักสามารถรักคนคนนี้ได้คนเดียวเราต้องแบบเราจะ present ออกมาเราจะแสดงออกมาจากเสียงเพลงว่า อยากให้คนดูรู้สึกว่ามันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ ยากมากครับเพราะว่ามันเป็นโน้ตที่สูงบางตัวคือแบบ อาจจะเกิน skill ของผมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเต็มที่ครับเพราะว่าพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ก็คือให้โอกาสผมผมก็ต้องแบบพยายามทำให้มันเต็มที่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นดนตรีนะครับแล้วก็ เรื่องของอารมณ์เพลงอะครับ ก็ผมคิดว่า คือการร้องให้มันทัดใจคนอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเพลงนี้ครับผมฝากด้วยนะครับเพลงซ้ำๆนะครับเพลงประกอบละครเรื่องรตีลวงนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตของผมเลยนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ดูละครเรื่องรตีลวงกันเยอะนะครับขอบคุณครับ
ตกหลุมรักเพียงแต่เธอซ้ำๆแต่เธอซ้ำๆจะทำยังไง ให้ถอนตัวไปก็ทำไม่ไหว มันทำไม่ไหว ก็ใจมันแพ้ใจเธอ ต่อให้พยายามจะลบเธอไป ใจมันก็หาจนเจอ เฝ้าละเมอแต่เธอผู้เดียวในหัวใจ